พยาบาลให้จังครับ
ผัดหนูครับ เอฟ ซี เพิ่นมายาม
เอฟซีมันเอาปลาบึกมาฝากใส่ล่ะ
นี่ครับ โอ้ยมีแต่แนวกินหัวหน้าเฮ้ย
ใส่โอ้งามสีเหลืองเอาห้องอยู่
ครับปลาอหย่างปลาหมึกหัวหน้า
จับเบิ้งจับเบิ้งบ่
แซลมอนครับกินสดๆเพิ่นว่า
ใจกัดเบิ้งดู
แซลมอนอีสาน
เอฟซีมันเอามาฝาก
เอฟ ซี มายามครับ
อีหยังนี่ลิ้นลำซ่าพยาบาลวะ
เพิ่นเอาน้ำซ่าให้กินน้ำ
อ๋อแจกข้าวกัน
นี่ผัดหนูก่อนครับอันนี้
แจกข้าวก่อน
หนูสับแล้วครับพี่น้องบ่ได้สับให้เบิ่ง
คุณล่ะจักเสียอีหยังกินก่อนมีแต่แนว
ผัดหนูตอนนี้ เนี่ยไอ้ปูก็มีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิกินหยังก่อนกินเหมือนบ่เนาะมื้อนี้ เอฟ ซี มายามครับมื้อนี้ของฝากของตอน
มีแต่แนวเป็นจะแซ่บ
หอมแล้วครับหอมแล้ว
ที่ปูอย่างไร ที่ปูบาดเท่ามันบ่แม่น
ปูหน้าแมน ปูหน้าปูหน้า
มันคือโตลงสิวะ
เอามันก็ต้องเสียตัวน่ะปูแหล่
ผัดหนู
เฮ้ยเป็นไง
เป็นปอบป่ะเจ้า ผัดหนูผัดหนูพี่น้อง บัวบอกพี่ก่อน
อะไรก็แก้กันเนี่ย บ่แก้หรอก
พี่วัน
บ่แก้หรอก
ซอยยังไง
บัวหนูก่อนวะน่ะ
เจ้าเดียว
เมนูสามเมนูครับมันนี่
ไปละ
ไปเลยพี่น้อง
หนูยังตอนใหญ่เลย
หนูนาครับ
เอาไปตอนนึงสิเลยติ
เนี่ยครับผัดหนูตอน
โอ้ยแบบไหวบ่เนาะที่นี่คนบ่มีแขก
อุ้ยแซ่บ มันกรอบแล้วนะมันไม่ได้หยาบเลยหนูหนูหน่อย กรอบครับเนี่ยผัดเป็นตอนผัดตอน
แม่ค้าอยู่ข้างในครับ
เอฟ ซี มายามครับเด็กปลาใหญ่มาฝากผม เดี๋ยวที่
ใช่ละไอ้อันนั้น
ยังก็จุจุ่มปลา
ปลาจุ่ม
ซอยจุเดินมา
ปลาบึกจุ่ม
<laughs> เดี๋ยว ปลาเพิ่นมาให้ซอยจุครับ
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้มบ่ <laughs> เอฟ ซี ใจดีแห้งมัน เอาน้ำซ่ามาฝากผม เอฟ ซี มายามให้น้อง บ่ได้มาโดนอ่ะเด้มันค่ายากเวียกคน ไม่ยาก
เด็ดยัง อะไรไหม
ใส่ ใส่แนวแก่ข้าวหนูครับ
ใส่น้อยๆครับที่จะโมเมนต์ ดู นะครับ
แก่ข้าว
หนูจะไม่เข้า
ใส่ละแก้วยกได้ไหมล่ะมันละลายไปหรอ
ยงยงคนละ เอฟ ซี มายามดีใจ
เบิดเลยครับเบิดเลย
อาจารย์นอน อาจารย์
งานเมื่อกายจะผ่านอาจารย์
ฮะ
หอน้ำหอน้ำ
โอเคเดี๋ยวหอย
บ่เอา
น้ำซาเก่งห้วย หัว
อันตอนนี้
พัดหนูหรือหนูใจน้ำ
กลุ่มบ่อเดี๋ยวมันก็แห้ง
คนน้ำท่วมว่าเจ้าแห่งน้ำท่วมอีกแล้ว
เดี๋ยวมันก็แห้งบัดสุดท้ายมันสิบ่หลายบ่ สูตรผู้ใหญ่บ้าน
มันบ่คือเปื่อยว่ะ
ฮะ
หนูมันคือเปื่อย
เปื่อยตัวต้มสามน้ำแล้ว
เปื่อย หมอแม่มันนึงสูงขนาดแซ่บ
เปื่อยก็เอาพน้ำลงสามน้ำอยู่
สุกแซ่บๆหอม
ดีใจเนาะพ่อใหญ่
สูตรผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
สดๆครับหนูมาจากอีสาน หนูสีเกตพี่น้อง
เอาน้ำตาลพี่พี่
น้ำตาลใช้เลยเจ้า
เยอะๆพี่ โอ้เสียหลายเลย
ให้หลายแสบหลาย
ออกไปเลยใส่ลงเดี๋ยว
เสียโบราณ
คนเสียแล้วใบมะกรูด
นี่ใส่เลย
เทเสเลยนี่ครับ
กระทายน่ะ ไปแล้ว
พริกไทยเม็ด เอาบางพริกเพิ่มเหมือนอยู่น่ะ อันนี้ใส่เป็นขวดเลยเป็น
หุ่น
โอ้ย
บ้าหรือได้ยังไงมันสุโพดอยู่แล้ว
ก็ไม่เฮ็ด เฮ็ดแบบโควิดนั่นบ่ ย่นย่นเซ็งเดียว
เออ
โอ้ย
ใบกะเพรา
เดี๋ยวไม่ยอมใบกะเพรายังไม่ล้างเดี๋ยวล้างก่อนขั้นตอนสุดท้ายครับ
อันที่ไทยก็หั่นให้มันเป็นชิ้นๆเอาเลย
อะไรแก
คนในพยาบาลไม่ใช่ไหม
อ้าวหอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว
ปลาโซแล้วปลาซีมังรถปลา
ลองที่เบิ้งที่ปลาน่ะ
ปลาแซลมอนเหรอ ผัดหนูจะปลาแซลมอน
เอาลองที่เบิ้งที่ปลาน่ะเดี๋ยวลองที่เบิ้งอ่ะ จะดีว่ารสชาติมันนี่แน่นอนน่ะ ปลาเดมอน
แซลมอนผัดเผ็ดหมู
เนื้อบ่มีเปื่อย
อืมสุดยอดครับ
เอาเนื้อบ่เปื่อยนี่เนี่ย
พี่โอ้แซ่บ
มันแสบเลยพี่เจ้า
แซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้วมึงอุ้ย ขนาดมันแล้วคือแซ่บเท่านั้น
ใส่น้ำปลาไหมล่ะใส่น้ำปลาจังไหน
เดี๋ยวก่อนเนี่ยยังไม่เข้ากันนะคลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง
ซิดได้ไหมล่ะซิดได้ไหมล่ะ
โอ้ยกระทะกูจะพัง
โอ้ยกระทะมันหักโอ้ย ซิดไม่ได้พี่น้องกระทะหักมันจะเฮีย
ว่าจะไม่ได้กิน
เอาไว้
แอนมันไม่ได้กิน
โอ้ยกระทะบดีครับว่าจะซิดพี่น้องมึง
อ๋ออย่าอย่าอย่า
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดนะนั้น
มันที่ได้กินบ่ล่ะมันที่ได้กินบ่ล่ะ
เอาเข้าใส่ ยกเขา
ใส่น้ำปลาก่อนจังเด็กกะเพราใส่ทีหลัง
น้ำปลาใส่แล้ว
นี่นี่นี่
นี่นะปลา
ได้
จะใส่หลายเดี๋ยวเดี๋ยวยามันเข้ม พอพออีกหน่อยนึง
ใส่ไปแดกก่อน
โอเคครับ
ใส่ไปแดกก่อนนะ
เดี๋ยวจะคนละซิมังกรเป็นไหนรสชาติมัน
โอเค
คนมันจะถั่วตัว
โอ้ยหอมแล้วหอมแล้วหอมแล้วพี่น้อง หนูเลยเหมือนแล้ว
หนูเละปลายังบ่เละเลยน่ะนะ
หนูเลย
นวดหรอ
นัว อีกแล้ว มัน แซ่บเลย
แต่หลายมันดีขึ้นนี่เป็นไง
โอเค
โอ้พี่น้ำเนี่ยมาให้ไหนใส่
พอแล้วจะไปใส่พอแล้วมันจะไปแห้ง น้ำพอแล้ว
อันตอนที่ไหนพี่น้อง
ใส่พักนี่ก็เรียบร้อยแล้ว
หมดแล้วนะ
ผมบ่สวย
สูตรผู้ใหญ่บ้าน ใส่ หอยตัวไทยพี่น้อง หอมห่วยห่วยเลย สดๆครับ
เรื่องเอาแก้วมันแก้วเอาแก้วมาเนี่ย
ข้างหลังเริ่ม
แก้วแก้วห้วยมาเนี่ย
ข้างหลังโกงกันแล้วครับ
เฮ้ย
เอาแก้ว
อาจารย์แดงโกง เอฟซีเหรอครับ อาจารย์ ช่องโกงหมูเหรอครับอาจารย์อาจารย์เริ่มมั่วแล้ว
กินมาเด็ด
จะอะไรมั่วแล้วครับ
ขายของ ขายของระปวดหัวกินนะ
เมนูแรกผ่านไปครับ
ร้อยแปดสิบ
เอาครับแห
ลูกค้าก็มาครับคุณ
้งๆเลยหอมๆเลยครับ
ขายก็ขาย
หอมแล้วพี่น้องไม่มอแล้วครับไม่มอแล้วพัดแห้งๆพี่น้อง
ข่อยอีกไหนนึงไม่หนึ่งแห่ง
ฮะ
ปิดแล้วจีไฟ
ปิดแล้วมันใหม่คน ได้แล้วพี่น้อง
มันไม่ใหม่หรอก
เสียเมืองมาเนี่ย
โอ้ยปลาเนื้อแข็งเป๊กเลยครับ แต่หนูผมมุนปุย
ต้มต้มน้ำลวกวะเนี่ย
เดี๋ยวต้มน้ำด้วย
แซ่บบ่น่ะ ขาดยัง ขาด
พอละพอละ
แม่นแมนบ่ล่ะ
แซ่บแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว
เดี๋ยวมันจะบ้านสิวัน มันหาตัวบ่
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ตัวหนูอยู่ไหน
โทรหาเศรษฐีก็บ่รับสายบอกว่าให้มากินปลา
ตัวหนูเนี่ยกรอบๆไว้พี่น้อง ผัดหนูพี่น้องผัดหนูหนูนาหนูนา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 พยาบาลเดี๋ยวเดี๋ยว พยาบาลมันมักเผ็ดเหรอ
โอ้ ต้องใส่พริกน้ำ เอาอีกคนน่ะ อืมเฮียคนน่ะเฮีย
พยาบาลมันมักเผ็ดเผ็ดเท่านั้น
นี่ตอนนี้แม่มันเฮีย
ใช่
เสียไหมน้องเสียม
ขอท่าอยู่ แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บหรอบ่ แซ่บแล้วเอาใส่มีเนาะ
ครับผม
ปิดคลิปด้วยบ่เนี่ย ฝากซ่องไว้เจ้าล่ะ
ทางช่องอาจารย์แดงครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง นะครับ